มันก็แล้วแต่คนที่เขาจะคลายได้นะนั่นนะคลายอ่ะ จิตไม่ติด จิตไม่ติดยึดสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วอย่างเงี้ย อ่ามีได้ในทุกสิ่งนะ อ่าแต่มีเรามีเพียงอาศัยอ่ะ มีตรงนั้นก็เพียงอาศัยมีตรงนี้ก็เพียงอาศัยมันจึงมีในในทุกสิ่งเลยมีได้หมดในทุกสิ่งแต่มีเพียงอาศัย แต่จิตของเราไม่ยึดติดตัวนั้นให้มันเป็นทุกข์อย่างนี้นะนะมันก็อยู่ได้อยู่รอดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปัญญานะนะ ตัวเนี้ยคนมีปัญญาเป็นอย่างนี้นะ
แล้วขออนุญาตเรียนถามในส่วนคำว่าโพธิสัตว์คำว่าโพธิสัตว์ในยุคคือความหมายหมายถึงการเปลี่ยนเข้าสู่ยุคพระศรีอริยเมตไตรโยโพธิญาณแล้วเนี่ยคำว่าโพธิสัตว์ที่ให้ถือปฏิบัติศีลห้าทีนี้ปฏิบัติศีลห้าถือศีลแล้วจะต้องกินเจด้วยไหมในยุคของพระศรีอริยเมตไตรโย
คือเรื่องฉันเจเนี่ยก็คือหลวงพ่อก็เคยเกริ่นเคยกล่าวเคยนั่นให้เข้า